เช็คเช็คสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่อีซ้าย Studio นะครับเพราะนี่คือเซียนยูโรวิเคราะห์แทบตายสุดท้ายโซกสตาร์เอาไว้แดก แม่เรานี่ยังไม่ได้อยู่ห้องแถวสักทีนะ อยู่แต่คอนโดนะ <laughs> มาเจอกันช่วงสุดสัปดาห์นะครับ สุดสัปดาห์นี้ฟุตบอลลีกต่างๆ กลับมาเตะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันเสาร์นี้คู่ใหญ่อาจจะไม่เยอะมากนะ เพราะว่าอย่าลืมว่ากลางสัปดาห์นี้มีเตะบอลลีกไว้ด้วยนะครับ ของพรีเมียร์ลีกเอง 3 คู่ เป็นคู่ระดับที่แบบว่าลุ้นแบบสนุกเลย สเปนก็สนุกเยอรมนีก็เหมือนกันครับ เจอกันกลางๆ เอาเขาเรียกว่าบิดหัวบิดท้ายนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดต่างๆก่อนเกม หรือแม้กระทั่งความพร้อมของแต่ละทีมในแต่ละลีกกันนะครับ เหมือนเดิม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกดติดตามให้กับเพื่อนดูบอลยามดึกกับ อีซ้าย Studio นะครับ ไม่ต้องรอช้าครับ เราเอาของทางศึกพรีเมียร์ลีกแล้วน่าจะมีคู่บรรยายสดของผมวันนี้เป็นคู่3 ทุ่มนะไบรตันเจอกับทางโบตันวันเดอร์เลอร์ไม่ใช่โบตันครับไบรตันเจอกับวูฟโอ้ยตายอะไรวะเนี่ย เริ่มกันมาก็ผิดแล้วไบรตันนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางวูฟแฮมตันต้องยอมรับว่าถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณสัก เดือนเนี่ย หลายๆคนอาจจะมองว่าไบรตันพี่มันคือที่สุดไบรตันช่วงหลังดีจริงๆแต่ต้องยอมรับว่าไบรตันในช่วงหลังมีปัญหาแน่นอนครับว่า2นัดหลังสุดทั้งบอลในลีกแล้วก็บอลถ้วยเองเนี่ยปัญหาหลักของไบรตันเขาคือปัญหาผู้เล่นอาการบาดเจ็บ ต่างตัวเฟอร์กูสันหน้าเป้าเองพอเจ็บไบรตันนี่แทบจะหาจังหวะยิงไม่ได้เลยนะแดนนี่เวลเบกในช่วงหลังลงมาก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับส่วนผู้เล่นของทางวูฟแฮมตันเกมเยือนนี่ต้องยอมรับว่าจากทีมที่จะรุ้นตกชั้นนะครับตอนนี้พวกเขากลับมาอยู่กลางตารางแบบดูดีเลยนะ5นัดหลังสุดของวูฟแฮมตันพวกเขามีแพ้เลสเตอร์นัดเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือเสมอฟอเรสต์ชนะเชลซีชนะเบรนท์ฟอร์ดแล้วนัดล่าสุดชนะทางคริสตัลพาเลซคู่นี้เนี่ยถ้าเอาตามความจริงเลยไบรตันเองด้วยตำแหน่งในตารางคะแนนเนี่ยดูดีกว่าทางวูฟแฮมตันอย่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วครับเพราะไบรตันอยู่อันดับ8แล้วเตะน้อยกว่าลิเวอร์พูลกับแอสตันวิลล่าถึง2นัดด้วยกันส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยขยับตัวเองมาอยู่อันดับ13ค่อนข้างใช้คำว่าค่อนข้างอยู่ในจุดที่สบายใจได้แล้วแต่คราวนี้ทีมเยือนเนี่ยมีดีแน่นอนครับเหตุผลหลักที่บอกทีมเยือนมีดีแน่นอนเพราะว่าอย่าลืมว่าไบรตันเองในช่วงหลังปัญหาหลักของพวกเขาคือมิติของฟุตบอลไม่เคยเปลี่ยน การเข้าทำเกมรูปแบบการเลี้ยงตัดของมิโตมะหรือแม้กระทั่งโซรีมาร์ทการจบสกอร์ของไบรตันที่มีปัญหาในช่วง 4-5 นัดหลังส่งผลให้ผลงานของไบรตันนี่ drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัด ผิดจากฝั่งตรงข้ามอย่างวูฟแฮมตันครับวูฟแฮมตันเองในช่วงหลังต้องยอมรับว่าหลังจากต้องใช้คำว่าหลังจากทางตัว จูเลียนโค้ชที่ดูแลวูฟแฮมตันในชุดนี้ปรับมาเล่นเป็นระบบ 4-4-2 หลายๆคนบอกพี่ 4-4-2 วูฟแฮมตันเล่นออกมาหน้าตาเป็นยังไงให้นึกถึงแอสตันวิลล่านี่เลยครับวูฟแฮมตันในช่วงหลังนี่การปรับมาเล่นระบบ 4-4-2 ต้องยอมรับว่าวูฟแฮมตันเล่นดีมากนะมิดฟิลด์ตัวกลาง2ตัวอย่างตัวมาริโอรามิน่ายืนคู่กับรูเบนเนเวสค่อนข้างแข็งแกร่งครับคู่หน้ามีการปรับเปลี่ยนเลยหลายๆคนนี่จะไปฝากความหวังกับตัวทางตัวศูนย์หน้าที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บหลายๆตัวแต่ในช่วงหลังเองวูฟแฮมตันไปฝากความหวังกับมาเตอัสคุนย่าหรือแม้กระทั่งสายชวนทะเลาะอย่างเดียโก้คอตาซึ่งมันทำให้เกมวูฟแฮมตันมีมิติมากขึ้นแล้วการเข้าทำของวูฟแฮมตันเองเนี่ยต้องยอมรับว่าพอเปลี่ยนเป็นระบบ 4-4-2 หนึ่งคนที่กลับมามีผลงานโดดเด่นแล้ว ทำให้ทีมมี Impact กับเกมรุกเยอะนั่นคืออาดามาตาโอเร่ อาดามาตาโอเร่เองในช่วงก่อนหน้านี้เราสังเกตครับว่าวูฟแฮมตันเล่น 4-3-3 เอ่ย 4-2-3-1 เอ่ยหรือแม้กระทั่ง 4-1-4-1 เอ่ยอาดามาตาโอเร่เองมีบทบาทกับเกมค่อนข้างน้อยแล้ว character ของเขาไม่ได้ใช้งานอย่างเต็มที่แต่หลังจากเปลี่ยนเป็น 4-4-2 เชดเคคือต้องยอมรับเลยครับว่าผลงานกลับมาดีอย่างเห็นได้ชัดอีกตัวแปรหนึ่งสำคัญที่ทำให้วูฟแฮมตันเองมีเกมมิดฟิลด์แดนกลางที่ค่อนข้างดีแล้วเอาบอลขึ้นไปด้านหน้าได้ค่อนข้างดุดันนั่นคือทางมาติอัสนูนเยสในช่วงหลังมาติอัสนูนเยสเองเล่นคู่กับรูเบนเนเวสหรือแม้กระทั่งตัวเรมิน่าเองค่อนข้างโดดเด่นครับเลยกลายเป็นว่าคู่นี้เนี่ยหลังจากที่เขาเรียกว่าผ่านศึกนู่นนี่มาเยอะแยะไบรตันมีทิศทางที่จะนิ่งไม่ค่อยดีดหรือโดดเหมือนก่อนหน้านี้ส่วนวูฟแฮมตันเนี่ยมีทิศทางที่จะดีขึ้นเพราะอะไรวูฟแฮมตันเป็นทีมที่มีแผงมิดฟิลด์กับเกมรับดีอยู่แล้วนะดีอยู่แล้วแต่ปัญหาในช่วงต้นฤดูกาลกับกลางฤดูกาลคือการจบสกอร์เท่านั้นซึ่งตอนนี้ได้รับการแก้ไขเลยกลายเป็นว่าคู่นี้นะครับโดยส่วนตัวผมดันชอบทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันผมมองว่าวูฟแฮมตันด้วยรูปแบบการเล่นแล้วแผนการเล่นที่มันเอื้อให้วูฟแฮมตันเองมีการเซตบอลในแผงมิดฟิลด์ที่ดีกว่าไบรตันเองมีการเซตบอลในแผงมิดฟิลด์ดีเป็นปกติอยู่แล้วครับแต่ต้องยอมรับว่าในช่วงหลังทั้งตัวมอยเซสซิซิโดหรือแม้กระทั่งอเล็กซิสแม็กอริสเตอร์เองการเซตบอลในแดนกลางมันเป็นการเซตบอลบริเวณหน้าประตูตัวเองซะส่วนใหญ่นะไม่เหมือนในช่วงก่อนหน้านี้เลยกลายเป็นว่าคู่นี้ดันชอบหมาป่าเฉยเลยนะหมาป่าจะแดกนกนางนวลซะแล้วคู่นี้ <laughs> ประมาณนี้เลยครับคู่3ทุ่มแล้วเป็นคู่ที่เราจะบรรยายสดเลยนะเลยเอาคู่นี้ขึ้นมาก่อนนะครับคู่3ทุ่มเดี๋ยววันนี้มีบรรยายสดไบรตันกับวูฟนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งที่เตะใน3ทุ่มเหมือนกันคือเบรนท์ฟอร์ดกับฟอเรสต์ ไม่ต้องสืบบ้านเบรนท์ฟอร์ด <laughs> ต้องใช้คำว่าอย่างนี้ครับบ้านเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้เจอกันก่อนหน้านี้เนี่ยเสมอกัน 2-2 แต่แทบจะไม่มีผลเลยครับเบรนท์ฟอร์ดเองเป็นอีกหนึ่งคือเบรนท์ฟอร์ดกับฟอเรสต์เหมือนกันอย่างคืออะไร เล่นดีในบ้านเกมเยือนห่วยแตกด้วยกันทั้งคู่ครับแล้วนัดนี้เล่นที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่สถิติเขาเห็นชัดเจนครับว่าถ้านอตติงแฮมฟอเรสต์เล่นเป็นเกมเยือนลงสนามทั้งหมด16ครั้งใช้คำว่า16ครั้งแพ้12เสมอ3ชนะได้นัดเดียวแล้วชนะใครก็ไม่รู้นะ <laughs> นั่นแหละครับคือปัญหาหลักของทาง Nottingham Forest เลยคือมึงเล่นในบ้านเหมือนมึงไม่อยากเล่นอะ Nottingham Forest อะเป็นอย่างนั้นเลยนะ กลายเป็นว่าพอเล่นในบ้านเบรนท์ฟอร์ดพวกเขาค่อนข้างชัดเจนครับเวลาเล่นในบ้านผลการแข่งขันค่อนข้างพึ่งพาได้ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยแล้วด้วยระบบการเล่นของเบรนท์ฟอร์ดกับฟอเรสต์เองนี่มันค่อนข้างใกล้เคียงกันครับผมยังมองว่าคู่นี้เบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านน่าจะฉวยโอกาสจากความได้เปรียบเล่นในบ้านแล้วก็ฉวยโอกาสจากความเขาเรียกว่าสถิติการเล่นนอกบ้านของฟอเรสต์ที่ไม่ดีเท่าไหร่นัดล่าสุดฟอเรสต์ชนะไบรตันก็จริงนะแต่รูปเกม Nottingham Forest ไม่ได้ดีเลยนะครับแต่เพียงว่าวันนั้นไบรตันเอง เขาเรียกว่าอะไรเหม่อบุกเหม่อเกินอะเหม่อจนสุดท้ายแล้วจังหวะสุดท้ายเจอทางตัว Nottingham Forest สวนมาแต่ละทีแล้วก็โดนลูกจุดโทษด้วยมันเลยกลายเป็นว่าไบรตันนะชนะได้แต่ต้องยอมรับว่าเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่ มี character ทีมใหญ่อยู่เล่นกับทีมใหญ่ได้ดีเก็บคะแนนกับทีมกลางตารางหรือทีมท้ายตารางได้ค่อนข้างทีเลยทำให้เบรนท์ฟอร์ดเองยังอยู่ในโซนที่เขาเรียกว่าสบายๆถามว่ามีลุ้นพื้นที่ยุโรปไหมอ้าวไม่แน่นะถ้าชนะหมดก็เพราะตอนนี้อย่าลืมเบรนท์ฟอร์ดเองนี่พวกเขาต่างจากสเปอร์เองแค่7คะแนนเท่านั้นนะครับเหลือแมตช์การแข่งขันอีกตั้ง5นัดถูกไหมล่ะ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เตะก่อนเลยคือคริสตัลพาเลซกับเวสต์แฮมคริสตัลพาเลซกับเวสต์แฮมคู่นี้ผมชอบทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมครับเวสต์แฮมเองด้วยเขาเรียกว่าด้วยความต้องการคะแนนละกันเพราะว่าเวสต์แฮมตอนนี้เนี่ยนัดล่าสุดพวกเขาแพ้ลิเวอร์พูล 2-1 ก็จริงแต่เป็นการแพ้ที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าเวสต์แฮมเองเล่นค่อนข้างใช้ได้เลยนะเวสต์แฮมเตะ32นัดมี34คะแนนตอนนี้อยู่อันดับ15ซึ่งยังไม่พ้นขีดอันตรายนะแต่ยังไม่โคม่าใช้คำว่าอาจจะแค่ให้น้ำเกลือ <laughs> ใช่ครับเพราะว่าคะแนนห่างจากเลสเตอร์ซิตี้5คะแนนแล้วแมตช์การแข่งขันเวสต์แฮมเขาเตะน้อยกว่าโซนท้ายตารางอย่างพวกเลสเตอร์เอเวอร์ตันหรือเซาท์แฮมป์ตันอยู่1นัดซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยเวสต์แฮมถ้าสามารถชนะคริสตัลพาเลซได้พวกเขาจะมี37คะแนนแล้วขยับตัวเองขึ้นไปอยู่อันดับ12ใช้คำว่าดึงสายน้ำเกลือออก <laughs> ต้องอย่างนี้เลยครับส่วนคริสตัลพาเลซของเจ้าบ้านเนี่ย ปู่ลอยต้องใช้คำว่าปู่ลอยทำคริสตัลพาเลซชิลอ่ะเหมือนทีมสมานฉันท์คือเป็นทีมที่ไม่ได้หวือหวา ทีมที่ไม่ได้รู้สึกว่าเล่นดี ตามจริงในยุคของแพทริกเวียร่าคริสตัลพาเลซเล่นดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ แต่กลายเป็นว่าในยุคของปู่รอยเล่นไม่ดี แต่ผลการแข่งขันใช้ได้ แล้วนัดนี้เนี่ยคริสตัลพาเลซเองเนี่ยไปหนักเกี่ยวกับเรื่องการใช้ความสามารถเฉพาะตัวเยอะอย่างพวกอิสเบเรเอเซ่หรือแม้กระทั่งเอซ่าพวกเนี้ยใช้ความสามารถเฉพาะตัวเยอะ แล้วมาเจอแผงมิดฟิลด์ตัวกลางของเวสต์แฮมที่เขาแน่นเวสต์แฮมข้อดีของเขาคือเซนเตอร์กับแผงมิดฟิลด์ค่อนข้างแน่น ลูคัสบาเกต้าเอยหรือแม้กระทั่งดีแคนไรท์รวมถึงโทมัสซูเชกตัวริมเส้นก็เหมือนเดิมครับโบวันไซด์แบนรามา อันโตนิโอเริ่มกลับมายิงได้แล้ว ผมเลยมองว่าถ้ายืนพื้นเลยผมมองว่าเวสต์แฮมเองไม่แพ้ด้วย ชนะนะมีโอกาสสูงคู่นี้ยังเลือกว่าน่าจะเป็นเวสต์แฮมนะ ชอบชอบชอบคุณค้อนช่วงนี้ฟ้าครึมๆด้วยเดี๋ยวน่าจะมีเขาเรียกว่าเทพเจ้าสายฟ้าน่าจะออก <laughs> อย่างนี้ไหมส่วนของพรีเมียร์ลีกมีแค่ 3 คู่นะครับ เราข้ามมาที่สเปน สเปนเนี่ยตามจริงถ้าเอาคู่หัวค่ำมีตัวที่น่าสนใจคือมาดริดกับอามาเรีย อันนี้เช็คกำแพงเลยมาดริดในบ้านนะมาแน่ๆอยู่แล้ว แต่กำแพงน่าจะสูงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในช่วงหลังคะแนนเองของมาดริดคือมันไม่ลุ้นอะไรแล้วอะ คือได้ไปพื้นที่ยุโรปแน่ๆอยู่แล้ว แชมป์ก็ลุ้นยาก ถามว่าหลุดจากพื้นที่ยุโรปก็ค่อนข้างยากนะครับของทางสเปนนะ ส่วนของอิตาลีที่น่าสนใจโรม่าเอซีมิลานโรม่าเอซีมิลานนี่ต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมยัง มีบอลถ้วยของยุโรปด้วยกันทั้งคู่นะครับโรม่าเองก็ยังอยู่ในพื้นที่เกี่ยวกับยูโรปาลีกหรือแม้กระทั่งเอซีมิลานก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ปัญหาหลักโรม่ากับเอซีมิลานนัดนี้ต้องเอาจริงเพราะจูเวนตุสเขาได้คะแนนคืนพอยูเวนตุสเขาได้คะแนนคืนเนี่ยสองทีมมีโอกาสหลุดจากพื้นที่ยุโรปได้ นัดนี้สำคัญครับ 2 ทีมคะแนนเท่ากันเลย ถ้าโดยส่วนตัวถ้าความชอบจริงๆ ผมยังมองว่าเอซีมิลานทีมเยือนมีภาษีดีกว่าโรม่าอยู่เล็กน้อย เหตุผลหลักที่พูดอย่างนี้เพราะไม่ใช่อะไรครับโรม่าเองเนี่ยโจเซ่มูรินโญ่เริ่มประสบปัญหากับ 11 ผู้เล่นตัวที่ดีที่สุดมันมีอยู่แค่นั้นจริงๆไม่มีการ rotation เลยครับ แทมมี่ อับราฮัม โรเลนโซ เปเยเกนีหรือแม้กระทั่งมิดฟิลด์คู่กลางสายอาจารย์ปู่อย่างนิมันจ้ามาติดไบอันคริสเซนเต้ สปินาซอร่า หรือแม้กระทั่งซอรอสกี้ คือพวกนี้เล่นทุกนัดเล่นทุกแมตช์แบบไม่ได้พักเลยนะ ถ้าเทียบกันกับของทางตัวเอซีมิลานเนี่ยหลายๆตัวเริ่มมีการได้พักแล้วลาฟาเอลเรอัลก็มีพักบ้างบาฮิมดีอาร์ตแล้วด้วยสไตล์การเล่นของ2ทีมเอซีมิลานเป็นทีมที่ใช้ร่างกายน้อยกว่า เพราะมิลานเล่น 4-2-3-1 แกดึงช้าแล้วค่อยสวน ไม่เหมือนของทางไอโรม่าเพราะโรม่าเองแกใช้เป็น 3-5-2 นักเตะในแผงมิดฟิลด์ทุกคนใช้งานหนักวิ่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแหละครับคือปัญหาที่โรม่าเองในช่วงหลังเนี่ยเห็นได้ชัดว่าลูกทีมของทางโจเซ่มิรินโญ่เองในหลายๆนัดเนี่ย คือเวลาสะดุดเวลาช็อตก็คือช็อตแบบใจหายนัดล่าสุดโรม่าเจออตาลันตา 3-1 อตาลันตาชนะโรม่าได้ 3-1 แล้วชนะแบบโรม่าสู้ไม่ได้เลยทั้งที่อตาลันตาพึ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพึ่งสะดุดมาด้วยซ้ำส่วนของทางเอซีมิลานแกเล่นสบายครับนัดเจอโบโลญญาเสมอนัดเจอนาโปลีเสมอล่าสุดเจอเลเซ่ใช่ไหมเลเช่ไม่ใช่เลเซ่เลเช่ก็ชนะได้ 2-0 เลยกลายเป็นว่าคู่นี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมชอบทางเอซีมิลานมากกว่าด้วยสไตล์การเล่นแล้วก็ด้วยสภาพร่างกายของทางเอซีมิลานที่ 1 เขา rotation ได้ 2 ด้วยแผนการเล่นของเอซีมิลานมันไม่ได้บีบให้นักเตะต้องวิ่งทั้งเกมเหมือนของโรม่าในยุคของโจเซ่มิรินโญ่ต้องยอมรับว่านอกจากสภาพร่างกายปัญหาอาการบาดเจ็บเริ่มรุมเร้านะครับดีบาล่านี่เจ็บยาวๆเลยนะคู่นี้เลยชอบทางเอซีมิลานมากกว่านะครับส่วนของบุนเดสลีกานะบุนเดสลีกาหลายๆคนบอกพี่ต้องบุนเดสช่วงหลังบุนเดสนี่ดีแต่วันนี้บุนเดสต้องระวังนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบุนเดสลีกาวันนี้การประกบคู่มันมีผลต่อตารางคะแนนทุกคู่เลยใช้คำว่าทุกคู่เลยครับเหมือนถ้าหลายๆคนอ่ะถ้าเหมือนถ้าของผมเนี่ยถ้าชอบเลยเนี่ยผมชอบคู่เลเวอร์แน่ๆอยู่แล้วเลเวอร์คูเซ่นนี่ตามมา5นัดหลังสุดพวกเราไม่พลาดเลยนะเลเวอร์คูเซ่นถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นบอลสนุกเข้าบอลดีวิ่งบอลสวยแล้วยิงได้เยอะเลเวอร์เหมือนแอสตันวิลล่า บอลแพ้ยากแล้วชนะเยอะ แล้วการเจอทางยูเนียนเบอร์ลินเลเวอร์คูเซ่นเล่นเป็นทีมเยือนก็จริงครับแต่ด้วยแผนการเล่นกับยูเนียนเบอร์ลินเนี่ยมันสวนทางกันยังเห็นได้ชัดอยู่แล้วยูเนียนเบอร์ลินเป็นบอลเปิดหน้าใส่ระบบ 3-5-2 ของยูเนียนเบอร์ลินในช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้เคี่ยวเหมือนในช่วงต้นฤดูกาลช่วงต้นฤดูกาลไอ้ระบบ 3-5-2 หรือ 3-4-2-1 ของยูเนียนเบอร์ลินเองนี่ต้องยอมรับเลยครับว่าเป็นระบบที่ทีมใหญ่ไม่ค่อยชอบเพราะมันเล่นแล้วมันเคี่ยวมากแต่ในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยร่างกายมันไม่ได้ไงส่วนเลเวอร์คูเซ่นเองแกมันเป็นการผสมผสานระหว่างการเซตบอลกับความสามารถเฉพาะตัวแล้วการขึ้นบอลจากริมเส้นคู่นี้เนี่ยโดยส่วนตัวผมชอบเลเวอร์คูเซ่นแน่ๆอยู่แล้ว <laughs> เลเวอร์คูเซ่นอยู่แล้วช่วงหลังอยู่กับเลเวอร์สบายใจสบายใจกว่าดอร์ทมุนด์เยอะ <laughs> ดอร์ทมุนด์เมื่อวานนี้เป็นไงเตือนไว้แล้วหลายๆคน inbox มาพี่อ้นดอร์ทมุนด์บอกเลยอย่าไปยุ่งกับดอร์ทมุนด์นะเจอท้ายตารางนี่อย่าไปยุ่งนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งที่เลือกดันเป็นเลือกทีมเยือนอีกนั่นคือโคโลนกับไฟบวกโคโลนเจ้าบ้านไอ้แพ้บ้านเล่นในบ้านนี่ฟอร์มสุดยอดแต่แว่ ระวังนะครับ เพราะว่าแผนการเล่นของโคโรนมันหงำกับทางไฟบวกอยู่ โคโรนเอ็นเล่นระบบ 4-2-3-1 ครับ บางครั้งใช้ระบบ 3-3-5-2 แต่ ไฟบวกใช้ 4-4-2 นะ ซึ่ง ไอ้พวกระบบกลางแน่นๆ เซตบอลนานๆ เล่นบอลเคี้ยวๆ ไม่ชอบ 4-4-2 นะครับ เราสังเกตดีๆครับว่า ทีมที่เล่นระบบ 3-5-2 หรือ 3-4-2-1 คุณเอาเซนเตอร์ตัวใหญ่ 3 ตัว เวลาเจอทีมที่เล่น 4-2-2 มีปัญหาเอ้ยไม่ใช่ 4-2-2 4-4-2 มีปัญหาตลอดนะ เพราะว่าไฟบวกในช่วงหลังเนี่ย เวลาแกเจอทีมใหญ่แกใช้แผนนี้แล้วได้ผลและหนึ่งในนั้นก็คือการเจอทั้งตัวบาเยิร์นมิวนิกกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เลยกลายเป็นว่าคู่นี้ผมชอบไฟบวก ผมมองว่าไฟบวกมัน character คล้ายๆแอสตันวิลล่าคล้ายๆถ้าเป็นอังกฤษเนี่ยเหมือนแอสตันวิลล่าถ้า ของเยอรมนีเอง feel คล้ายๆเลเวอร์คูเซนแต่ริมเส้นแม่งดีจริงๆ ไฟบวกเป็นทีมที่ไม่ต้องเซตบอลเยอะครับ รับเน้นๆมิดฟิลด์คู่กลางยืนกันแน่นๆ จังหวะสวนริมเส้นเข้าคู่หน้าใหญ่ๆ แข็งๆ ผมเลยชอบไฟบวกมากกว่าเหมือนโมเมนตัมของระบบ 4-4-2 มันจะกลับมาด้วยใช่ไหมนะเลยกลายเป็นว่าไฟบวกกับโคโรนเนี่ยเลือกชอบไฟบวก ส่วนคู่อื่นที่เตะเนี่ยมันจะมีไรซิกเจอฮอฟเฟนไฮแต่อย่าลืมว่าฮอฟเฟนไฮท้ายตาราง บอลหนีตายเล่นยากนะ บอลหนีตายไลซิกเองในช่วงหลังก็ รูปเกมดีแต่ยิงได้น้อยนะส่วนอีกคู่หนึ่งมีกัตบัต กัตบัตเจอกับสตุตการ์ดสตุตการ์ดเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจ สตุตการ์ดเองถ้าเราจำกันได้ในช่วง ต้นปีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตกชั้นแน่นอน แต่ สถิติในช่วงหลังสตุตการ์ดโคตรดี แล้วสตุตการ์ดใช้แผนไหน สตุตการ์ดใช้ 4-4-2 เหมือนกัน กลายเป็นว่าทีมที่เริ่มจะหาทางไม่เป็นเนี่ยเริ่มมีการปรับเปลี่ยนแผน โดยปกติสตุตการ์ดก่อนหน้านี้เขาใช้แผนเดียวกับยูเนียนเบอร์ลินคือ 3-4-2-1 แล้ว มันเหมือนคล้ายๆว่าเล่นรอแพ้โอกาสชนะยากเข้าใจความหมายไหมมันคือ 3-4-2-1 หรือ 3-5-2 มันเป็นทีมเกมที่เล่นแล้วเวลาชนะมันชนะน้อยเพราะเกมรุกมันไม่ดีแต่เวลาแพ้ก็แพ้น้อยมันเหมือนเล่นรอแพ้แต่ในช่วงหลังสตุตการ์ดเองมีการปรับระบบครับเลือกใช้เป็น 4-4-2 บ้างหรือแม้กระทั่ง 4-3-3 ในบางนัดมันเลยกลายเป็นว่าสถิติของสตุตการ์ดในช่วงหลังเนี่ย5นัดหลังสุดสตุตการ์ดแพ้แค่นัดเดียวก็คือนัดที่เจอยูเนียนเบอร์ลินพวกเขาชนะเดินแบกในบอลถ้วยชนะโบคุมเสมอดอร์ทมุนด์เสมอเอาส์บวกเลยกลายเป็นว่าตอนนี้สตุตการ์ดเนี่ยขยับตัวเองขึ้นมาอยู่ใช้คำว่าอันดับ 16 มีโอกาสจะรอดตกชั้นด้วยนะแล้ววันนี้เล่นในบ้านผมยังมองว่า ถ้าดูจากโมเมนตัมเนี่ยการเจอกับกัตบัต จะใช้คำว่าอะไรอ่ะ สบายสบาย <laughs> กัดบัตรเหมือนคริสตัลพาเลซครับแล้วแต่อารมณ์วันที่มาก็คือความสามารถเฉพาะตัวลอยเวอร์อลังการเลย วันที่ไม่มาก็ไม่เอาเลย <laughs> ประมาณนั้นนะเลยกลายเป็นว่าคู่นี้เลือกจะชอบทางเจ้าบ้านอย่างสตุตการ์ดมากกว่านะครับก็ถือว่านี่แหละครับกับเซียนยูรูประจำวันเสาร์บอลเตะกันเยอะมันใกล้เคียงครับสัปดาห์นี้เนี่ยวันเสาร์เองเป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะพรีเมียร์ลีกเองเนี่ย3คู่เนี่ยชอบทางขุนค้อนสายฟ้าเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดดูดีครับทีมเยือนหมาป่าวูฟแฮมตันน่าจะพอสู้กับทางไบรตันได้ไม่ยากนะส่วนของอิตาลีนะปีศาจแดงดำเอซีมิลานเป็นไงที่ไหนได้โรม่าไส้แตก <laughs> ส่วนของทางเยอรมนีถ้าเอาที่ชอบเลยคือเรเวอร์คูเซ่นกับทางไฟบวกนะครับส่วนคู่อื่นก็ใกล้เคียงกันนะเดี๋ยวเรามารุ้นไปพร้อมๆกันกับช่วงบรรยายสดตอนช่วง3ทุ่มนะเยอรมันเตะ2ทุ่มครึ่งมันมี PPTV ถ่ายด้วยไม่แน่ใจคู่ไหนแต่ที่แน่ๆเข้ารายการช่วง2ทุ่ม45นะครับเดี๋ยวเจอกันช่วงบรรยายสดครับสำหรับวันนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะนี่คือเซียนยูโรวิเคราะห์แทบตายสุดท้ายโชคชะตาจะเอาไปแดกอีกหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเจอกันช่วงบรรยายสดครับสวัสดีครับผม